สวัสดีครับ พบพ้อกันอีกแล้วครับผมทางช่องทุ่งนาโนนระเบิดครับ สวัสดีอาจารย์ผู้ที่รักนกเขาเลี้ยงนกเขานะครับเนาะ แล้วก็ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่ครับผม มื้อนี้พาพี่พาน้องมาต่อนกคอนเช้าครับผม บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ6 โมงแล้วครับเนาะมื้อนี้ นี่หมอกหนาครับหมอกหลายครับผม พาเจ้าผู้ระเบิดออกมาต่อคอนเช้าจะคอนครับ บรรยากาศ อย่างดีเลยครับเช้านี้หมอกหนาเนาะครับเนาะ เขากำลังงามครับผม มื้อนี้มาตามตัวไม้ครับ เป็นนกหนึ่งกุกเสียงกลางๆเนาะครับเนาะคู่อ่างครับ คู่อ่าง2-3คำเนาะครับเนาะ4-5คำนี่ก็มีครับ มาเห็นไว้2-3มื้อแล้วครับเนาะนกป่าตัวนี้ เลยลองมาตามเบิ่งครับมื้อนี้พาเจ้าผู้ระเบิดมาเนาะ เอาเดี๋ยวรอจะข้าวหนึ่งแล้วก็สิหาหม่องไทยครับผมแล้วมาลุ้นกันเนาะว่าสิมานบ่มานครับมื้อนี้ ครับ ตอนนี้ก็เฮาก็ใส่นกต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะ กำลังเริ่มขันโยนครับ นกป่านี่ก็ขันอยู่ ในทุ่งนานี่ครับผมโพนใหญ่ๆนี่เนาะ2ตัวครับ บ่รู้ว่าสิเป็นตัวไม้บ่นะครับเนาะ แต่เป็นนกเสียงกลางครับตอนนี้มันกำลังขันโยนขันเรียกอยู่เนาะ เอาต้องรอลุ้นเบิ่งครับว่าสิมีนกมาเข้ามาเถียงบ่ ใส่ทั้งคู่ห้วยนี่ครับทางรถแล่นนี่นะครับใกล้ๆเลย เพราะว่าไม้ทุ่งไร่ทุ่งนาตัวนี้ลงยากครับผมน้ำท่วมเนาะ น้ำท่วมน้ำไหลครับ ใส่ไปทั้งคู่ห้วยนี่ครับทางคนเที่ยวทางรถเที่ยวนี่เนาะ เอาลุ้นกันเบิ่งครับผมหมานบ่หมานมื้อนี้ ครับ ตอนนี้ก็ใส่นกไปได้ประมาณจัก20 นาทีครับผม นกป่าเริ่มขึ้นมาขันครับ มีนกขันอยู่ฟากห้วยฝั่งนี้นะครับสองตัวครับผม แล้วก็ฝั่งทุ่งนาครับ ทุ่งนาฝั่งนี้อีกสองสามตัวครับ แต่ว่ายังบ่มาเข้านะครับเนาะ ช่วงเวลาประมาณจัก6 โมงครึ่งครับตอนนี้ นกป่าเพิ่งเริ่มขึ้นมาขันนะครับเนาะ คาดว่าตัวหมายที่อยู่ฝั่งนี้ครับผมเป็นนกเสียงกลางๆเนาะ เสียงกลางๆเปิดๆแน่ครับ ขึ้นขันอยู่ฝั่งนี้ครับ มื้อนี้หมอกหนาครับผม6 โมงกว่าแล้วเนาะครับเนาะ ตะเว็นก็ขึ้นแล้วครับแต่ว่าหมอกหนาตึ๊บเลยครับ อากาศอย่างดีครับผม ครับผม ตอนนี้ใส่ไปได้ ประมาณเกือบๆชั่วโมงแล้วครับ ตอนนี้มีนกมาเลี้ยงแล้วนะครับเนาะ เป็นนกสองกุกครับผม ขึ้นมาเลี้ยงมาขันโยนอยู่ต้นไม้สูงใหญ่ข้างๆครับ เจ้าภูระเบิดกำลังเรียกกำลังดึงครับ เพิ่งตีตะไลมาแล้วครับเนาะ เป็นนกสองกุกเสียงกลางๆครับ ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบๆ2 โมงครับ แดดออกดีแล้วนะครับเนาะ ตอนนี้มีนกป่าเข้ามารวมตัวหนึ่งครับ แต่ว่าเขามาบ่ปากบ่เถียงครับผม เขามาคู่แต่ที่แรกเนาะครับเนาะแล้วก็จับกิ่งเดียวนิ่งเลยครับตอนนี้ เจ้าภูระเบิดก็กำลังดึงกำลังเรียกครับ นกป่าบางส่วนนี่ก็ลงกินแล้วนะครับเนาะ นกลงกินแต่เช้าครับมื้อนี้ ครับมีตัวหนึ่งมาเขารวมค่าอยู่นี่ครับเนาะ แต่ว่าบ่เถียงครับ จับกิ่งเดียวเนาะ เป็นนกสองกุกครับตัวนี้ นกสองกุกเสียงกลางๆครับ นี่ครับเสียงนกป่าเนาะ เสียงนกป่าเพิ่งเริ่มเรียกครับผม เขามาจับอยู่โดนเติบครับ มารวมตนโดนเติบเนาะครับนี่เพิ่งเรียกครับ ครับผม ตอนนี้ก็เอานกต่อลงแล้วนะครับเนาะ สรุปมื้อนี้ก็บ่หมานบ่มีแต้มครับผม นกป่าหลายอยู่ครับ มาตามตัวหมายนะครับเนาะนกคูอ่างครับผม แต่บ่เข้าเนาะ มีนกป่าสองกุกมาเข้าแป๊บนึงครับเขาก็บ่สู้บ่เถียงครับผม นกต่อก็เฮ็ดเต็มที่นะครับเนาะมื้อนี้เจ้าภูระเบิดครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาอากาศอย่างดีครับมื้อนี้แต่นกยังบ่ไล่เนาะ นี่ครับใส่ต้นนี้เนาะมื้อเช้า นกกะตอนนี้3 โมงครับลงกินเงียบเบิดแล้วครับผม โอเคครับผม เอ้ามื้อนี้คงจะมีแค่นี้ครับ สรุปบ่หมานบ่มีแต้มนะครับเนาะ มื้อหน้าค่อนหน้าค่อยลุ้นค่อยว่ากันใหม่ครับผมสำหรับมื้อนี้ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในทางช่องนะครับผม สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ